เคยไหม ที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำอะไรสักอย่างไปวันๆ แต่ไม่รู้ว่าทำไปทำไม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คิดแบบนวัตกร ที่นี่คือพื้นที่ที่เราจะชวนกันสำรวจวิธีคิดของคนดัง นักสร้างสรรค์ และนวัตกร เพื่อดูว่าพวกเขาใช้วิธีอะไรในการสร้างผลงานที่เปลี่ยนโลก และคุณจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิต และการทำงานของตัวเองได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีคิดของ Simon Sinek นักเขียนและนักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดัง ผู้ที่ให้แนวคิดเรื่อง Golden Circle และ Why-driven Leadership กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก Simon Sinek ไม่ได้เป็นเพียงนักทฤษฎี แต่เขาสามารถถ่ายทอดแนวคิดที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงกับองค์กรและบุคคลต่างๆ ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Apple Martin Luther King Jr. หรือแม้แต่สายการบิน Southwest Airlines หัวใจสำคัญที่เราจะมาถอดรหัสกันวันนี้คือ Golden Circle ที่ประกอบด้วย Why How และ What ซึ่ง Simon Sinek บอกว่า คนส่วนใหญ่มักจะสื่อสารจาก What ไป How แล้วค่อย Why แต่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะเริ่มจาก Why เสมอ การเริ่มต้นด้วย Why จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และความเชื่อมั่นให้กับผู้คนทำให้พวกเขารู้สึกว่ากำลังทำอะไรที่มีความหมายมากกว่าแค่การทำงาน มาดู Innovation Mindset ที่เราตีความจากแนวคิดนี้กัน เรื่องแรกคือ การสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งด้วย Purpose หลายครั้งที่เราเห็นแบรนด์ต่างๆ โฆษณาว่าสินค้าของตัวเองดีอย่างไร มีฟังก์ชันอะไรบ้าง แต่แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน มักจะเริ่มต้นจากการสื่อสารว่า พวกเขาเชื่อในอะไร พวกเขาต้องการแก้ปัญหาอะไรให้กับโลกใบนี้ อย่างเช่น แบรนด์พาทาโกเนียที่ไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้า outdoor แต่ขายอุดมการณ์เรื่องความยั่งยืน และการอนุรักษ์ธรรมชาติ วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างนี้คือ value based innovation คือการสร้างนวัตกรรม โดยยึดมั่นในคุณค่าและความเชื่อของแบรนด์ทำให้สินค้าและบริการไม่ได้เป็นแค่สิ่งของ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอุดมการณ์ที่ผู้คนอยากจะสนับสนุน เรื่องที่ 2 คือ การสร้างทีมงานที่passion ร่วมกัน Simon Sinek เน้นย้ำว่า คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้สร้างตามแค่เป้าหมาย แต่สร้างตามความเชื่อร่วมกัน การสร้างทีมงานที่เชื่อใน why เดียวกัน จะทำให้พวกเขามีแรงจูงใจในการทำงานมากกว่าการได้รับเงินเดือนเพียงอย่างเดียว ลองนึกภาพทีมงานของเทสลาที่ไม่ได้มาทำงานแค่เพื่อสร้างรถยนต์ไฟฟ้า แต่มาทำงานเพื่อเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น วิธีการหรือกลยุทธ์ทำนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างนี้คือ collaborative innovation คือการสร้างนวัตกรรมผ่านการทำงานร่วมกันของคนที่มีความเชื่อและเป้าหมายเดียวกันทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆ และการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ เรื่องที่ 3 คือ การเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ Why-driven Leadership ไม่ใช่แค่บอกให้คนทำอะไร แต่คือการสร้างแรงบันดาลใจให้คนอยากทำ สิ่งนี้จะปลุกพลังภายในของคนให้ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ Steve Jobs ที่ไม่ได้เป็นแค่ CEO แต่เป็น Visionary ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงาน Apple สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนโลก วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างนี้คือ Transformational Leadership คือการเป็นผู้นำที่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดและพฤติกรรมของคนทำให้พวกเขามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และพร้อมที่จะทุ่มเทกับเป้าหมายร่วมกัน เรื่องที่ 4 คือ การสร้างความแตกต่างที่ยั่งยืน การเริ่มต้นด้วย Why จะทำให้เราสร้างความแตกต่างที่ไม่ใช่เรื่องของราคาหรือฟังก์ชัน แต่เป็นเรื่องของความเชื่อและอุดมการณ์ที่ยากจะลอกเลียนแบบ ลองนึกภาพแบรนด์ทอมส์ที่ไม่ได้ขายแค่รองเท้า แต่ขายโอกาสให้เด็กยากไร้ได้ใส่รองเท้าคู่ใหม่ วิธีการหรือกลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่ใช้ในตัวอย่างนี้คือ Social Innovation คือการสร้างนวัตกรรมที่ไม่ได้มุ่งเน้นแค่ผลกำไร แต่คำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมทำให้ธุรกิจกลายเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา และสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น สรุปบทเรียนที่เราได้จาก Simon Sinek ในวันนี้มี 3 อย่าง 1. เริ่มต้นด้วย Why เสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม 2. สร้างทีมงานที่passion ร่วมกัน และ 3. เป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ และนี่คือ คิดแบบนวัตกร รายการที่ชวนคุณถอดรหัสกลไกความคิดของคนดัง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และไอเดียใหม่ให้คุณเริ่มลงมือสร้างสิ่งที่มีความหมายในชีวิต